สวัสดีทุกคนนะครับที่รับชม ในคลิปนี้นะครับก็พามาชม เนื้อไม้นะครับ ซึ่งไม่ค่อย อไม่มีแปรรูปจำหน่ายนะครับทั่วๆไปนะครับ แล้วก็การนิยมใช้นั้นก็ไม่ค่อยมากนะครับเนื่องจากว่า ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็ง ที่ความทนทานนั้นสูงนะครับแล้วก็ ขนาดก็ ไม่ใช่ไม้ขนาดที่ให้ เนื้อไม้จำนวนมากนะครับเป็นไม้ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ถึงเต็มที่ก็ประมาณขนาดกลางนะครับ อาจจะนิยม ปลูกประดับนะครับดอกเขาสวย มีกลิ่นนี่คือต้น ปีบนะครับหรือว่าต้น กาสะลองหรือต้นกางของนะครับ ความ แข็งแรงทนทานนะครับไม้ชนิดนี้ก็เนื้อนั้นไม่ได้แข็งอะไรมากมายนะครับนะครับแล้วก็ไม่ได้อ่อน จนเกินไปนะครับ ส่วนความ ทนทานนะครับก็ ถ้าไม้อายุมากๆนะครับ เช่นแผ่นนี้นะครับอายุมากมีอายุที่แก่ ก็มีความทนใช้ได้พอสมควรนะครับเรียกว่าไม้แผ่นนี้นะครับโดนตัดทิ้ง ออกจากบริเวณที่ ดิน ที่จะทำ สิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นนะครับก็เป็นเวลาเจ็ดปีนะครับก็ทิ้งไว้ เรื่อยแล้วก็ทิ้งไว้ ติดกับพื้นดินนะครับก็ปลวก ไม่ยังไม่ทำลายนะครับสภาพยังดีอยู่ ส่วนการรับน้ำหนักนั้นก็เนื่องจากว่าไม่ใช่ไม้ที่ เนื้อแข็งมากนะครับ การที่จะรับน้ำหนักนั้นก็รับได้ พอประมาณในตัวเขานะครับไม่ได้ถึงกับต้องไป ไปเป็นคานที่รับน้ำหนักได้ดีเช่นเท่ากับพวก ไม้ เต็ง ไม้ ตะเคียนไม้ แดงพวกนี้นะครับก็ รับได้นะครับแต่ว่า ไม่ถึงกับต้องไปแบกน้ำหนักมากเหมือนกับไม้พวกนั้นนะครับ ไม่ว่าไม้ชนิดไหนๆนะครับถึงจะเป็นเนื้ออ่อนก็ทำโครงสร้างได้หมดนะครับก็ทำเป็นโครงสร้างส่วนที่แข็งแรงได้เพียงแต่ว่า ก็ มี การกระจายน้ำหนักการ ใช้ประโยชน์ที่ให้เหมาะกับเขานะครับ ในคุณคุณสมบัติที่เขามีอยู่ที่เป็นอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังของเขานะครับ ก็มาชม สีสัน ลวดลายของเขานะครับ ไม้ก็จะ ออกเป็นโทนสี ขาวอมเหลืองนะครับ บางครั้งก็จะมี เป็นสี เทานะครับ ปะปนอยู่ ลายก็สวยนะครับ โทนสีสว่างออกขาวๆดีนะครับ เนื้อเวลาเราขัดก็ทำได้ไม่ได้ยากนะครับ ขัดให้ละเอียดก็ ไม่ยากนะครับไม่ใช่ว่าไม้นั้นไม่ได้เนื้อแข็งแกร่งอะไรมากมายนะครับ ก็ได้ทำการขัดตกแต่งนะครับเก็บขอบ อะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ลงสี โพลี ยูริเทนนะครับ ประมาณสี่รอบนะครับ ก็มาชมนะครับสภาพของเขาจะเป็นยังไงนะครับ สีสัน ลวดลายของเขานะครับก็ คล้ายกับ ไม้ กันเกลานะครับ ก็ให้ ความสวยงามสีออก โทนออก สว่างขาวนะครับ